สวัสดีค่ะ นี่ค่ะหมาล่า อร่อยสดๆทุกวันเลย
มาเลยจ้า
อันนี้ผลไม้ค่ะ ดูดูแม่ค้าตัวอวบมาก
ไม่ใช่น้ำปลาไหมจ๊ะ
ขนมปังไส้ทะลักฉ่ำๆแม่ค้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปาดอลังมากเลย
สวยมากจ้า
แวะมาเลยที่ไหนคะนี่ อยู่ไหนคะ อยู่ไหนกันคะ
ตลาดอยู่ดีจ้า มีสุข
อยู่ดีมีสุข
จ้า
เฉาก๊วยอินเตอร์ อินเตอร์อร่อยมากแม่ นี่แวะมานะคะ ทางเข้าค่ะร้านกาแฟพอดี อย่าลืมไปกดติดตามนะคะ ช่อง YouTube น้องโน่อลังมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยอลังมากค่ะร้านนี้น่ากินสุดๆกล้วยทอด
จ้า ชิมได้เลยนะจ๊ะ ชิมเลยจ้า
ส้มตำ
จ้า
จ้าเอ๋
อุ้ยหน้าตาแย่ยากเลย
<laughs> นี่ลง
ดูสภาพ
ลงช่อง YouTube เลยนะคะ
อุ้ย
โอ้ยน้ำจิ้มเขาน่ากินมากเลย
อายเขาดูหน้าตาไม่ค่ะ
ขอตักหน่อย
ตักเลยค่ะ
ยั่วยั่วยำก็น่ากิน นี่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 อลังมากอลังมากแม่ ไหนเราไม่เห็นโยกเลย โยกโยกยั่ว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 เลยจ้าเปิดให้หน่อย เออ เด่นดังเหรอลืมน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้จ้าอลังมาก อร่อยอร่อย น้ำขิงอร่อยมากร้านเนี้ยเอออย่าลืมไปกดติดตามนะจ๊ะ ช่อง YouTube ยำร้านนี้เด็ดจ้ะ ดูแม่ค้าซะก่อน <laughs> นี่นี่นี่ดูวันนี้ก่อน ดูวันนี้สักก่อน จ้า ลงช่อง YouTube จ้า นี่นี่ร้านอะไรวะ เออ อันนี้โดนัท เป็นไง อยู่ดีมีสุข อันนี้ขายอะไรคะ
ไก่เกาหลีค่ะ
อ้าวโห นี่ตามมาเลยค่ะ ร้านนี้น่ากิน โดนัท
ยำลูกชิ้นจ้า
ยำลูกชิ้นอลังจ้า นี่นี่น้ำมะพร้าวปั่น
ขาวปั่นจ้า
จ้า เดี๋ยวไปลงช่อง YouTube กัน <laughs> จ้าเอ๋ <laughs> อลังอลัง นี่กาแฟโบราณจ้ะ รสเด็ด เดี๋ยวไปลงช่อง YouTube กัน ไปทีละซอยเลยจ้ะ อ้าวดีลืมก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้อร่อย <laughs> คนเริ่มเข้า คนเริ่มเข้าแล้ว แม่ค้าเรียงเร็วเนี่ยลูกค้าเข้าแล้ว <laughs> โอ้ยเยอะถ่ายไม่หมดนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันเอาดูหน้างานไปก่อนจะไปขายของนะจ๊ะ โน่นมีถึงข้างหลัง นี่นี่ ร้านเด็ดจ้า ไส้กรอกยั่วๆ
ไส้กรอกค่ะ
อร่อย
มานะคะของกิน
นี่ผลไม้บัง อร่อย จะไปลงช่อง YouTube นะจ๊ะ ฮะ นี่นี่ไข่สด
ไข่ใบใหญ่ๆจ้า ฝั่งนี้ด้วยนะ อย่าลืมฝั่งนู้นนะ
ไข่เองไหมคะ <laughs> ไปก่อน ไก่อบโอ่งจ้า ลงช่อง YouTube ค่ะ ขออนุญาต
คนสวยรู้จักคนสวยคนนั้นก็
ดูไก่ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ อร่อยร้านเนี้ย
ออกใหญ่ๆเงี้ยออกใหญ่ๆสะโพกใหญ่ๆ
ขนาด เจ้า เจ้าของตลาดยังติดใจ
<laughs> รู้จักคนสวยคนนั้นไหมอ่ะ
อันนี้อะไรคะนี่
คนสวยคนที่ขายพวกเบเกอรี่อ่ะ
ตรงไหนเอ่ย
ที่เขาชอบมาเดินตลาดอ่ะ
อ๋อ
รู้จักปะเขาบอกว่า น้องเขาขายน้ำอยู่อ่ะ คนไหนวะสตรอเบอรี่โยเกิร์ตอันไหนอ่ะ
สตรอเบอรี่โยเกิร์ต ใครอ่ะ น่า น่าจะรู้จักมั้ง รู้จักคนเยอะ จำไม่ค่อยได้หรอก ถ้าไม่รู้ชื่อ
ขาวว่าเขาไปเปิดอยู่ที่ตลาดสิบหกอ่ะ แต่ว่าเขามีสาขาหนึ่งที่นี่
คุ้น คุ้นคุ้นอยู่นะ
อ๋อ
นี่ขายอะไรคะ
ห่อหมกจ้ะ
เลิศโยโย่ ไปดูฝั่งนู้นดีกว่า อ้าว ขายอะไรฝั่งนู้น โอ้ยนี่ดูก่อน นี่น่ากินเลยจ้า เคฟโล ดูแม่ค้าสิ เลิศ หมูค่ะ
หมูสดๆนะคะ
สดยันไหมคะ
สดสดถึงไส้ถึงพุงเลยนะคะ เรียกได้นะคะ
สดสดไปเลย
ไข่จ้าไข่ไข่ม้วนจ้า
โอ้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 ไข่ ไข่อลังนะจ๊ะ วันนี้เปลี่ยนอาชีพ
จ้า
อ๋อขายหน้าหลังเลย
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อันนี้น่ากิน ไปแล้วไม่มีเวลาแล้วลูกค้าเข้านะคะ บ๊ายบาย